เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที พันเอกสุภชัยสงสัง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า พร้อมด้วยผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้าหนึ่งหนึ่ง เข้าเยี่ยมเยียนติดตามความคืบหน้าของชุดปฏิบัติการเสริมสร้างความเข้าใจ โดยมีผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันดำเนินการตามโครงการ หน่วยเฉพาะกิจนราซ่อมสร้างปันสุข ให้กับนางสาวรัศมีนียูโซะ ซึ่งเป็นผู้ยากไร้ที่มีความประพฤติดี มีความขยันหมั่นเพียร
ไม่รอใครๆเราต้องมีสักวัน
ในโอกาสนี้ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า ได้ร่วมกับผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ ช่วยกันทาสีทั้งภายนอกและภายในของตัวอาคารเพื่อความสวยงาม ซึ่งได้ดำเนินการตามโครงการไปแล้วทั้งสิ้น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
ทั้งนี้ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า ได้กรุณามอบข้าวสาร และสิ่งอุปโภคบริโภค เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวของนางสาวรัศมีนียูโซะ ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถือเป็นการสร้างมวลชน และเป็นการสานสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องประชาชนในพื้นที่กับเจ้าหน้าที่ทหาร
ยังมีความหวัง